ฟันเฟืองประชาธิปไตย ปรบมือต้อนรับดังๆครับ ผมจะขออนุญาต อ่านชื่อโรงเรียน เพื่อเป็นการข่มขวัญในพวกนั้น ว่ามึงอย่ามายุ่งกับน้องๆกูนะเว้ย ส่งเสียงชัยโยโห่ร้องต้อนรับ ช่างกลบูรณพล โรงเรียนกนกอาชีวะ เทคโนโลยีไทยสุริยะ ช่างฝีมือปัญจ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี วิทยาลัยมีนบุรีโปลีเทคนิค โรงเรียนช่างกลสยาม อุเทนถวาย ช่างกลปทุมวัน วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธิ์ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง มึงจะไฟเหรอมึงจะไฟเหรอจะไฟเปล่า หรือจะเอาหรือจะเอา ขวัญชัยไพพนาสารคำมาด้วยครับ
ครับ
เชิญน้องๆอาชีวะของผมครับ น้องๆพูดให้เต็มเหนียวและถามมาด้วยว่าหรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอา
นะครับ พี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะฮะ อาชีวะตรงนี้คืออาชีวะที่ร่วมสู้กับพี่น้องตั้งแต่ปีห้าสาม เห็นความจริงทุกอย่างเห็นว่าอภิสิทธิ์และสุเทพยิงขังฆ่าประชาชนเป็นอย่างไรพี่น้องเราเห็นหมด แล้ว แล้วที่พวกเราไม่ไปร่วมชุมนุมที่ราชดำเนินที่สวนลุมที่อุรุพงษ์ที่ไหนที่ไอ้ฆาตกรนำไม่ไปเพราะนั่นคือการทำลายประชาธิปไตย สำหรับกลุ่มตรงนี้ที่มากันพี่น้อง ฟังเลยนะครับชัดๆแล้วถ้าพวกที่มาเสี่ยมในกลุ่มในสเตเดียมตรงนี้เอาไปให้เทพเทือกดูเอาไปให้พวกสลิมดูอยากจะบอกเลยว่าอาชีวะหน้าที่ที่แท้จริงจะต้องปกป้องประชาธิปไตยของประเทศ อาชีวะที่แท้จริงมันจะต้องปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อาชีวะที่แท้จริงจะต้องไม่ดึงสถาบันหลักของชาติมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง นี่แหละพี่น้อง อยากจะให้พวกนั้นเห็นเหลือเกิน ว่าสิ่งที่เขามอมเมาด้วยสื่อหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่แล้วเกณฑ์เด็กพวกนั้นผมเสียดายนะครับว่านั่นคือพลังที่บริสุทธิ์แต่เขาถูกป้อนข้อมูลในทางที่ผิดอยากจะชวนเลยนะครับถ้าคุณเอาคลิปนี้ไปเปิดให้พวกนู้นดูบอกเลยอาชีวะที่ดีต้องพลีกายเพื่อประชาธิปไตย นะครับ หน้าที่ของลูกพระวิษณุ หน้าที่ที่สำคัญปกป้องราษฎรไทยเทิดไว้ประชาธิปไตยของประเทศไม่เอาเผด็จการทุกรูปแบบพี่น้อง ที่ออกมาตรงนี้กันนะครับเพราะอะไรผลพวงจริงๆรากเหง้าจริงๆนั่นคือการทำรัฐประหารตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงวันนี้รัฐประหารโดยศาลรัฐธรรมนูญรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพวกเราพร้อมที่จะปกป้องทุกเม็ด สังเกตนะพี่น้อง สังเกตง่ายๆเลย สังเกตว่าทำไม ทำไมเด็กช่างฝ่ายนู้นนะครับเด็กช่างฝ่ายนู้นไม่มีใครพูดเป็นสักคนลองสังเกตนั่นโง่ นะครับ ผมเคยไปถามเขานะครับนิติราษฎร์เขาก็ไม่รู้จักรัฐประหารเขาก็ไม่รู้จักนะครับรัฐบาลที่มาจากค่ายทหารเขาก็ไม่รู้จักนั่นคือเขาออกไปเพื่อความเท่แต่ไม่ได้ออกไปบอกจุดยืนว่าตัวเองมาสู้เพื่ออะไร แล้วอยากจะบอกถึง หัวหน้าฆาตกรที่ฆ่าพี่น้องเราเมื่อปีห้าสาม ถ้าเทียบรุ่นผมกับเด็กกว่าคุณรุ่นลูกนั่นแหละอยากจะบอกเลยว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณอายเด็กอย่างพวกผมไหม ตื่นเต้นนะครับไม่เคยเจอคนที่มันมหาศาลขนาดนี้ นะครับเวลามีน้อยเดี๋ยวมีแกนนำท่านอื่นเขาจะขึ้นมาปราศัยอีกนะฮะ เพื่อนผมหลายคน เขาก็เห็นใน เฟซบุ๊ก
น้องๆพูดไปเลยให้เต็มเหนียวพูดทั้งคืนไปเลยพูดทั้งคืนพูดทั้งคืน พูดทั้งคืนเลย พูดทั้งคืนเลย ถามมาด้วยหรือจะไฟหรือจะไฟ หรือจะไฟ
พวกอาชีวะราชดำเนินหรือมึงจะไฟกับพวกกู อยากจะเจอกันสักรอบเหมือนกันพี่น้องแต่จับมานั่งคุยแบบเสวนาวิชาการผมอยากจะรู้ว่าแกนนำเด็กช่างฝั่งนู้นเนี่ยมีความรู้เรื่องประชาธิปไตยมากกว่าฝ่ายเราหรือไม่ วันนี้นะครับ ที่เรามาวันนี้ไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีอีกเยอะเพราะเด็กช่างมือบอลเดี๋ยวพังพี่น้อง รอบๆนอกอีกเยอะตบมือให้กำลังใจที่เขาอยู่รอบนอกหน่อยพี่น้อง สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลย
น้องอย่าเพิ่งเลิกยาวไปยาวไปยาวไป
เขาบอกให้ยาวแต่ผมเกรงใจผู้จัดการเวทีเขา นะครับ คือ เอาเอานะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสงั้นเดี๋ยวผมจะต่ออีกสักนิดเพื่อให้คุณสุเทพ เทือกสุบรรณรู้ว่ารุ่นลูกมันคิดอย่างไรกับคุณ พวกเขา พวกเขามาบอกว่าอย่างไรรู้ไหมพี่น้องเขาบอกว่ายังไงเสื้อแดงก็ไม่มีเด็กอาชีวะคุณคิดผิดมหันต์เลย ในเมื่อมีผู้ทำลาย ก็ต้องมีผู้ปกป้องอย่างพวกเราเขาทำลายประชาธิปไตยเราก็ต้องออกมาปกป้องพี่น้อง ก็ไม่ว่าว่ารุ่นพี่รุ่นน้องหลายคนจะไปร่วมชุมนุมกับพวกฝ่ายนู้นแต่อยากจะบอกให้ทราบเหมือนกันนะครับการที่จะเป็นคนดีของประเทศมันจะต้องปกป้องประชาธิปไตยต้องปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเสียก่อน การเรียกร้องที่ถูกต้องตามครองคองธรรมของประชาธิปไตยต้องไม่ไปตีตำรวจ
สุดยอดสุดยอดวันนี้เอาเท่านี้ก่อนไว้พูดพรุ่งนี้บ้างให้มาทุกวันมาทุกวันมาทุกวันเลย วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน
ครับสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ พี่น้องเห็นไหมว่าอดีตอาชีวะเป็นด่านหน้าในการปกป้องผู้เรียกร้องประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาประชาชนวันนี้ด่านหน้าถ้ามีการเผชิญหรือถ้ามีการรัฐประหารอย่างที่เขาเล่าลือจริงๆฟันเฟืองจะนำหน้าลูกดิ่งจะนำพาอาชีวะจะช่วยพี่น้องเองขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน ยืนอยู่ก่อน ยืนอยู่ก่อน เพราะว่า เด็กช่างเด็กช่างยังไม่หมด ส่งเสียงโห่ร้องต้อนรับช่างกลบูรณพล กนกอาชีวะ เทคโนโลยีไทยสุริยะ ช่างฝีมือปัญจ น้องน้องยืนทำหน้าเหี้ยมๆไว้ยืนทำหน้าเหี้ยมๆข่มขวัญพวกมันไว้ เอาไอ้หน้าเหี้ยมๆไว้เหี้ยมๆไว้ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี มีนบุรีโปลีเทคนิคเหี้ยมไว้เหี้ยมไว้ ช่างกลสยามเหี้ยมไว้ อุเทนถวาย ช่างกลปทุมวัน วิไลเทคนิคราชสิทธิ์ เทคนิคดอนเมือง หรือมึงจะไฟมึงจะไฟ และพบกับเด็กช่างคนสำคัญน้องๆยืนเป็น background ไว้ก่อนเด็กช่างคนนี้จตุพรพรหมบันครับพี่น้องครับ